สบายดีจ้าทุกคน สบายดียามแลงจ้า หลังจากอาบน้ำแล้วสบายก็สิมาเฮ็ดกินนี่ ได้หมักแตงมาจากตลาด
สู่ลองลองตีนเพิ่นก็เอาบ่เก็บใส่อันนั้นไว้
คอยลืมอีกแล้ว เอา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  เดี๋ยวจังลงไปซัก
จากอี
นี่ ได้หมักเล่นนะ ตำหมักแตงจ้าวันนี้ โอ้ยสิเป็นหนาวจะได้ไปนี้ นะฮะใส่เสื้อ อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยเริ่มหนาวก็มาอีกแล้ว อาบน้ำก็ยากพี่น้องเอ้ย น้ำก็เย็นเย็นน้ำอาบอาบน้ำนองนี่คือน้ำแข็งนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ยามอยู่วันเด้อคอยปัดเร็วเบิดเลย
เออ
กระจุกดิสิ
โอ้ยเสียดาย ลืมซื้ออันอัน ข้าวปุ้นเนาะ ลวกเชนมาม่าใส่ก็ จะกินแต่อันนี้นะ
ก็ปิ้งชีนดิ ปิ้งชีนปิ้งปลาแห้งกิน ปลาแห้งกินให้มันเบิด นั่น
มันจะเป็นหยัง
เออก็กินไปนำเนาะ
เอามากินอยู่บ้านก็ยังได้คะแนนบ่อยาก
มันหยุดมันหยุดจะคืออ่ะ ลูกจะมาหยุดกระดอกกระเดี่ยแท้ แม่
ผักหมักแตงก่อนพี่น้อง
เฮ็ดยังอ่ะนอนแหละหมุนแขนบ่ฮะ
อากาศก็หนาวหนาว
หมุนแขนนี่แม่บ่ฮะ
อุ้ยตาย
แม่
แตงน้อยพี่น้อง
โอ้ยเฮ็ดอีหยัง
บักพริก
ฮะ บ่ฮู้เรื่อง เว้าเป็นบ่เดี๋ยวนี้นะ โอ้ยโทษกูมือแล้ว บ่จัก มันบ่ส่งสิไปไสดอกบ่อ้วนนะ ซื้อรถถีบให้อีกแหละ เออ มีรถถีบไปเอง เว้าน้ำแต่ย อยากได้ของดอกคันบ่อยากได้ของบ่เว้าน้ำจักเทื่อมีแต่เอื้อยแล้วเว้า
เมื่อวานก็ต้มมาม่ามื้อนี้คิดอยากตำหมากแตงเลยสิตำหมากแตงกินพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็
นาง
ขัวหมูบ่
ไปไสแหละ
บูดแล้วบ่
อุ้ยปีหลังใส่เอ้ยกูสิบ่โทรหาเด้อบาดนี้เด้อ
ยังยังยังไม่บูด
สิบ่โทรหาเด้อบาดนี้
หอมแท้
อีแม่ใหญ่กินข้าวกับหยัง
ค่ำมาแห่งอากาศหนาว
ข้าวกบ
ยามมื้อเช้านั่นหมอก
อีแม่ใหญ่ก็กินกบ
มึงดู
ขาวว่อง
โอ้โห
เข้ามาโลด
ปิดเลย
กินข้าวกบคือแต่สั่งคือขี้ลาย
มา ฉันจะตำ แตงก่อนบัดที่นี้
อีนางคือขี้ลายแท้
ใส่พริกกับกระเทียมลงไปเอาเผ็ดออก
ว้ายก็พวกเขาปู่เนาะเขาก็ได้ลาย
หูเลยดู
เขาเอาหน่อยเขายังมน
ใส่ก่อน
ตัดแต่มือมันมือมือมันบ่มีอ้อยมันก็จังได้ตัดแล้วมือก็ ไปถิ่นอ้อยคนละหม่องก็บ่ได้ตัดน้ำมันไกลกัน ถ้าไปอยู่แถวเดียวกันเขาก็ได้ตัดน้ำตัดซอย
สองสี่ห้าหน่วย หาหน่วยกับเผ็ดเผ็ดปะปีเผ็ดแห้งพี่น้อง
ตัดซอยเทื่อละเจ้า เทื่อละเจ้าสามสิบก นาง นาง
น้ำตาล
ไผถือกล้องให้อีแม่บ่ เฮ็ดหยังน่ะโอมแอะขี้เดียดเด้
เป็นนัวพี่น้อง
แม่คันแม่นคันแม่นเอาคลิปแล้วบ่ยังนี่เสียประกันภัยอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้อ
พอบ่สำ
อยู่บ้านทจานกับช่องโชคซ้อนลงมือนี่มือเดียวกัน
ปิ่นทางน่ะมาดู
มีเข่ากับ
สุกแล้ว
นี่ตัวนี้ยังบ่สุก
คน
ใช่
ไล่กลางคน
ตัวส้มๆนะ
มันนี่ดิสุกแล้วบ่
โอ้ย
เขาอันแต่เราเป็นหยังเราอัน
ฮะ สุกแล้วผม
สุกแล้ว
ยังไหลเชื่อว่าอยู่แล้วไข่แล้วเป็นยังแหละอัน
อันนี้ดิ
ยัง
ยังบ่
สีส้ม
เป็นเลือดหากเป็นเลือด
สีเหลืองๆน่ะ
ยังเลยสุกแล้ว
เอาแต่ทางปิ่นทางนี้ลงแล้วก็พอเด้อ
เออ
ว่าปิ่นทางมันให้มันสีเป็นสีส้มแล้วพอโลดมันยังเหลืองอยู่ โอ้ยเจ็บมือเด้
แต่หลายคนเนาะเขาเจ้า ร้านเขาจะหลายคน พ่อใหญ่น่ะ เป้าเสือว่าบ่ได้ บ่สน ตายไปแล้วเราบ่เห็นไผ
พอ
เอ้าว่าสิฮื้อหยังของเฮาบ่ได้เป็นคนนั่นเนาะแล้วแต่เขาละวะจะไปสิใส่เฮาไปคุมเขา บ้าดะ ว้ายเขา เขาขึ้น
เยอะ
บ่ได้คือเฮาขึ้น
เยอะ
เจ้าชีวิตหามความขึ้นคน
อยู่ร้านไพ่อะนะอยู่บ่ ไพ่น่ะ
คือเฮาเอ้ยห่วย เฮาก็ไป อันนี้แล้วแต่หมู่แล้วหมู่ขึ้นบ่ได้หมู่ก็บ่ไป
มะนาวมะนาว มะนาวใหญ่
ว่าบ่เว้าแล้วเราเราไปไปได้ เขาเห็นเป็นเอื้อยเป็นน้องแล้วบ่แม่นบ่ได้เอื้อยน้ำเลย แล้วตายคืนแล้วบ่จักนะ ร้านกันได้คืนบักอ้วนเพื่อเลี้ยวอยู่คุมือ พากิน ก็บ่กินข้าวบ่กินน้ำ กินแต่
มะนาวเยอะ
บ่ มันบ่ได้ลงมาเดียวนี่ มันบ่ได้ลงมาแต่หึงเลยเด้ แต่ที่ใด
ใส่ปลาร้าลงไปนะคะทุกคน
มีแต่ผัวมัน
โอ้ยเค็มเลยเนาะ
มื้อนี้ บ่ได้บ่ทันบ่ได้โทรมื้อนี้จะไปเฮือนดีหรือบ่พ่อใหญ่บอกให้บักชายไปเฮือนดีจะมันไปหรือบ่ไป
ใส่มันลงไป
มันเฮือนดีใกล้ๆหั่นเด้เฮือน
น้ำลายแตก
เฮือน หลังใหญ่ๆหั่นเด้เฮือนสหรัฐ ผู้เฒ่าบ่แม่นร้อยกว่าปี
น้ำลายไหลเลย เสียดายแต่บ่มีอัน ขนมจีน
แล้วเป็นหยังแม่แล้วเราโซ่แล้วเป็นโรคหยัง อุ้ยโรค ไต โอ้
ยุ่ง
โรคไตนี่น่านตายเด้อ
ยุ่ง
เลือดตี
สิ
เออ แม่สิหาแต่เฒ่าแต่โอ้ช่างแต่หนุ่มๆก็ยังเป็นเนาะ แม่เราเป็นมะเร็งบ่คมบ่มี
ไปเพื่อนแม่ไปต้มมาม่ากันแล้วอะ
ไง
ผม
ไก่
โอ้ย
มึงมึงบ่กินข้าวบ่ไก่
เออดัง อยู่ใกล้ๆกันนั่นก็ได้
พอได้ฉัน
เอ้ยมันใหม่เลยนะ
นุ้ยฉันมีงมใหม่
ไม่ไหม้ เข้าใจไหมเอาแบบไม่ไหม้
กินข้าวมึงอาบน้ำเลยไก่
เฮ้ยเอาไปไปถิ่มอันนี้นะ อ๋อแล้วเขาจะเลือกเอาหมักพริกย่างๆอยู่ตัว
โอ้ยมันต้องผีคิวมันมีอยู่ที่
เคี้ยวนะ
เครื่องมันทัดจากเจ้าไผ่เอ้ย
เออเออยุ่งก็ได้โอ้ยเนาะ กัดเจ็บ
กินข้าวยังไง มือ มือเช้า เนียนนะมะเขือน้ำเนาะ
เอ้ย
เนียนมะเขือแล้วก็
อย่าบังไพ่เขาติเลย
เนียนเนียนมะเขือแล้วก็เฮ็ดไข่ใส่ ใส่
มาเด้อทุกคน
ใส่ใส่หมึกแตงเนาะ
เออ
ไปจากเครื่อง
ปลาแห้งเอาแล้วเราก็กินข้าวก่อน
กินก่อนจนเลยจูจ้ะ
มาทุกคนกินข้าวบ้านทุกคนนี่สีหนาตำมักแตงของเฮาตำมักแตงแล้วก็ ปิ้งปลาพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน แล้วก็ขัวหมูตะเพนพวกพี่น้อง นี่ มามามาคุยเลยจ้า
สวยดีเนาะ
<laughs> ไว้เยอะกินพี่น้องจ้า หิวข่าวบนหิวข่าวพี่น้องจะไปก็หิวข่าวตะเวนมันนี่นะก็เลยเห็ดกินมามาทุกคนกินข้าวนำกันนะจ้า จะได้บ่มีอันนั้นพักกับเนาะ อืม มะเขือ
ครับเบอร์ของกินเนาะ
เดี๋ยวเจ้าเอง พักบ่ตายอืดลืม แหงประขอบพี่น้อง เขาแก่ภาพไปหาแล้วก็เอามาแล้วก็เห็ดแหงไว้กินพี่น้อง ค่ะ เห็ดแหงอยู่ร่นพี่น้อง ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจน้องหลายเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย ขอตัวไปกินข้าวก่อนจ้า
เฮ็ดเฮ็ดกินข้าวตำบักหุ่งกินข้าวก่อน